สวัสดีค่ะนี่คือพิธีเจริญพระพุทธมนต์นะคะทำบุญ100 วันนะคะครบ100 วันของการ มรณะนะคะจากไปของคุณพ่อนิยมพวงยี่โถนะคะ บรรยากาศทำบุญที่บ้านสวน
เอเตนะสันเจนะสุวัติโหนตุสังกันตวาพุทธรัตนังโอสทังโอนตมังวรังอิตังเทวมโนสานังพุทธเตเจนะโสตินานาสันตุปัตตวาสัพเพทุกขาโวปัสเมนตุเตสังกตวาธัมมรัตนังโอสทังโอนตมังวรังปริณโหกสมนาธรรมเตเจนะโสตินานาสันตุปัตตวาสัพเพพยาโวปัสเมนตุเตสังกตวาสังฆรัตนังโอสทังโอตมังวรังอาหุนยังปาหุนยังสังฆเตเจนะโสทินานาสันตุปัตตวาสัพเพโรคาโวปัสเมนตุเตยันทุนนิเมนตังอวมังคลังชโยจามนาโพสกุณาสสะโตปะปะกหโตสุเปนังอาคันตังพุทธานุภาเวนะเวนาสเมนตุยันทุนนิเมนตังอวมังคลังชโยจามนาโพสกุณาสสะโตปะปะกหโตสุเปนังอาคันตังสังฆานุภาเวนะเวนาสเมนตุ ทุกขปัตตาจเนทุกขาพยาปัตตาจเนพยาโสกปัตตาจเนโสกาโหตุสัพเพปิปานิโน
เอตาวตา
จะอเมหิสัมปตังปุญญสัมปตังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติเสติยาทานังตทันตุสัทธายสีลัง
นาคันต
สัพพทาภาวนาภิรตาโหตุคาชันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาบลาปัตตาปัจเจกานันจะยังมลางอรหันตา
นันชเตเจนะกาปันตา
นิสัพพะโสตุยหังสัพพโรคาโสกุปัทวทุกขโทมนาสุภายาสาเวนาสันตุสัพพอันตรายาปิเวนาสันตุสัพพสังกัปปาตุยหังสมิจตุเทคายุตาตุยหังโหตุสัตวัสสจีเวนะสมังคิโกโหตุสัพพทาอากาสปะพัทวนภู
มิโก
มหาสมุทธาอารักขกาเทวตาสทาตุมเห อนุรักขันตุภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพ
พเทวตา
สัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุ
ภาเวนัสทาโส
ติวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
สาธุ ค่ะ
ครับบัดนี้พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์เสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปจะเป็นการถวายภัตตาหารเพล
พิธีเจริญพระพุทธมนต์ก็เสร็จแล้วนะคะ
เดี๋ยวสวดดาก่อน
อ๋อท่านจะสวดดาก่อนนะดา
ตัดใบตองกล้วยมาตัดอันหนึ่ง
พิธีเจริญพุทธมนต์ก็เสร็จแล้วนะคะ สาธุค่ะ